แบ่งกลุ่มนี้ไหมคะ แบ่งกลุ่มละเอากลุ่มละห้าคนดีกว่ากลุ่มละห้าคนนิสัยตอนเรียนให้แบ่งกลุ่มชอบนั่งอยู่เฉยๆค่ะ
ห้าคนครับห้าคน
แล้วก็บอกตอนสุดท้ายเหลือกลุ่มไหนกูก็อยู่กลุ่มนั้นละค่ะ นะคะนิสัยไม่ดีเลยพวกนี้รู้
กลุ่มละห้าคนครับกลุ่มละห้าคน ขอถ่ายรูปออกตากล้องตากล้องตากล้อง วันชูสีโฟ ไหน ใครเอาน้ำกลุ่มนี้นะครับกลุ่มพี่ฟอร์ด สี่อ้าว ทำไมสี่อ่ะ เออ เกิดการไล่กันแล้วเว้ย
สองคนนี่คิดทุเรศที่สุดเลย
เออ
จิ้มแถวแล้วส่งต่อ ในมือให้เราอมไว้นะคะ อ่าอมไว้นิดหน่อยไม่ได้อมหมดนะคะ โอ้อีแรมมันคืออมห้าอันแล้วเนาะมันคือสิโพดแท้ อะไรนะ ไม่ได้ค่ะต้องทีละวงคุณตูมแกเนี่ยขี้โกง
ตก ยางตกยาง
ตูมบอกว่าแกตัดทีเล่หลายอันได้ไหมขนาดอันเดียวยังไม่รอดเลยกับ มีเตี้ยมึงครูโรงเรียนไหนมึงคือเข้าใจนะ นะนะเพื่อนบอกว่าดิฉันพูดหลบไปหลบมาเอาใหม่ค่ะนะคะ
เพื่อ
เอายางที่อยู่ในแก้วที่เตรียมให้นะคะหนึ่งเส้น
ยางขึ้นมา
อ่ะ
ห้ามใช้มือ แล้วจะมีกรรมการดูนะครับ
อืม ใช่กรรมการก็อย่าช่วย
ห้ามห้ามจูบกัน เราจะมีกรรมการดูนะครับ
เออ ทีละเส้น อย่าลอยโอ๊ย น่าเกลียดนะคะประธาน
ครับ
เฮ้ย ได้ นั่นได้อุ้ยสูงกลุ่มสูงฮาคิกะเห็นบอยุวรักษ์นะ แป๊บเดียว ทั้งไม่เข้าใจทั้งเล่นอะไรก็ยาก
อีเทียอีเทียบอกอีเทีย
อย่างเงี้ย รับไม่ได้
เอามึงมีกลุ่มไหมเนี่ย
แก
มึงมาเล่นกับกูเลย
แก แกต้องส่งให้ใคร อุ้ย แกน่ะ
เออ
อ่ะพอแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอีแรมใจเย็นเพลงกันยังโมเปิดนะคะ
ขอขอกรรมกรรมการหน่อยกรรมการหน่อย เปียก หญิง ภู โอโอโอ
ฮะ ไหน สูว่าเนาะใครๆก็ได้ เราเล่นก็สูกลุ่มนี้กลุ่มนี้นะ
เห็นบ่ได้บ่ได้ผัวเด้อ
เป็นกรรมการด้วยนะดูหน่อยกรรมการหน่อย
นี่เจ้าบอกว่าเหตุบ่ได้บ่ได้ผัวดีแล้วที่กูไม่เล่น จริง
เอาเอาเอาได้หัวรักนะ โอ้ก็อยากเล่นเนี่ย มาดูเขาเล่นอะไรนะลูกดูดูพี่เขาเล่นอะไรเอายางมาใส่ปาก
อ้าวแต่ละกลุ่มนะคะ
เห็นไหมน่ะ กรรมการดูด้วยครับดูด้วย ไปไปจบเพลงไป
ทีแรกว่ามีใครอยากใกล้มึงเลย
ใครมีหนวดนะกีเดียดกีเดียดนะ
อีเปียกมึงมึงเติมยางอีกก็ได้ มึงเติมยางในแก้วอีกก็ได้ บางคนนะคะอมไม่
หมดแล้วเหรอเติมยางหน่อยเติมยางหน่อยเติมยางหน่อย แป๋วเพียเพียแป๋วแป๋วเติมยางหน่อย
ไม่เห็นว่า
มืออาชีพเหรอ ล้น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  ได้แล้วตีแรม
เสียพ่อแรงมาแหละ
ให้มันอยู่คนสุดท้ายพอดีใช่ไหม ก็ได้หลายนะ เอาเอา จิ๋วจิ๋วคือเป้าแต่จิ๋วจิ๋วย่างมาได้ผัวเตี๋ย
หมดเวลาครับ กรรมการไปด้วยทุกคนครับระวังระวังระวังแก้วที่มียางเก็บแก้วที่มียางก่อนครับ เก็บแก้วที่มียางด้วยเก็บแก้วที่มียางก่อน
กลุ่มนั้นเก้าได้เยอะมากตุ่มบอกว่าสายตาไม่ดีนะคะ
เก้า nine
กลุ่มนี้คะ สิบเจ็ด
seventeen
สิบเจ็ด โอ้ไม่มีปัญหาค่ะกลุ่มนั้นนะคะ
seventeen
สิบนะคะเพราะอีแรมใช่ไหมคะ
เพราะอีแรม เดี๋ยวใคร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 นั่งใกล้อีแรม ใครนั่งใกล้
อีพอใครมีปัญหาที่สุดอีแรม
อีแรม
ยาม
ตรงนี้ว่า
เชิญค่ะเชิญค่ะ ไก่ย่านะคะทีนี้เราจะได้เห็นหน้าค่าตาเพื่อนชัดๆแล้วนะคะเขาจะได้โชว์ตัวบนเวทีแล้ว อ่ะทีนี้ อ่ะขึ้นทีละกลุ่มก็ได้
อ่ะขึ้นทีละกลุ่ม
ผู้ชายขึ้นก่อนไหมคะผู้ชายชอบขึ้นไหมคะ ถ้าชอบขึ้นก็ขึ้นมาเลย ทีนี้นะคะเราจะใช้ความ